ในส่วนของวิธีการดูแลรักษาเครื่องมือเบื้องต้นนะครับสำหรับเครื่องวัดเสียงรุ่นสวาน973นะครับ เราก็จะมีข้อแนะนำดังนี้ครับหนึ่งเลยนะครับก็คือ ไล่ตั้งแต่เปิดเครื่องมานะครับตั้งแต่ก่อนใช้งานเลยนะครับเมื่อนำเครื่องออกมาแล้วจากกระเป๋าแล้วนะครับสิ่งที่ควรทำคือ 1 สวมวินสกินที่ไมโครโฟนก่อนเลยครับ ข้อที่2นะครับเมื่อเราทำการใช้งานเครื่องวัดเสียงเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องทำการถอด แบตเตอรี่ ออกจากตัวเครื่องทุกครั้งนะครับ เพื่อป้องกันการรั่วไหลของสารเคมีจากแบตเตอรี่นะครับ ไปสู่ ตัวแผงวงจรของเครื่องวัดเสียง เมื่อถอดแบตเตอรี่เสร็จแล้วนะครับเราก็ทำการสวม ปลอกนะครับไปที่ไมโครโฟนเพื่อป้องกันการกระแทก จากนั้นก็เก็บลงในกระเป๋าได้เลยครับ